อ่าสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้มาดูหน้างานลอกนาเหมือนเดิมครับ อยู่กับเจ้ามักฟรีนะ เริ่มน่วมแล้วนะ งามเนาะไม้ ไม้สะเดาครับ <laughs> เปิดท้ายนานเดี๋ยวเทไม่ออก <laughs> ป๋า ป๋าจิก สายเรงสายเรง ป๋าจิกเขาเล่งสาย เอาป๋าเจ๊กไปแล้วครับ น่วมแล้วนะทางนะ ปั๊มสายนะครับปั๊มสาย ไม่อยู่นะป๋าเจ๊ก แรงครับรถแกแรงนะ สองร้อยสิบครับ ไปดึงน้ำบาดมือลูก มา อุ้งไปไหนมา ฮะอุ้ง อุ้งอุ้ง นิ่งเลย บรรยากาศยามเช้านะ หน้างานเทดินครับเออไปขออภัยหน้างานลอกนานะ คึกคักไหมครับ <coughs> ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ มาแล้วคุณปู ลุยน่วมมานะ ยังไงก็ไม่ลงครับหน้ายางก้าวนะหน้ายางใหญ่มากอ่ะ เอ ลุยแบบเนิบๆนะ คุณปู่สู้เสมอนะ คุณปู่หน้ายาวปีศาจครับ นี่ โอ้ยนุ่ม ไปแล้วครับ มาแล้วนะเสียบเป้ยครับ ถึงหน้างานไอปีเตอร์มาด้วยนะ อืม โอ้ <laughs> เอาปีเตอร์นะ ตามมาด้วยเสม็ดน้ำซิ่งครับ ท่านปรมาจารย์เสือนะ ค่ายสู้เยอะครับทีมงานปาเด่น นี่ อ่ามาดูรถเสียเป้ยนะ โอ้ กำลังลุยน่วมมาเลยนะโอ้โห นัว หน้าดินเริ่มแตกลงแล้วครับ นี่ ค่อนข้างน่วมเลยนะ เออ เออ โอ้ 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 <laughs> ไอปีเตอร์ เออ ลุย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  บรรยากาศเที่ยวแรกครับ นี่ เรียบร้อยนะ ลุยมาแบบเนียนๆครับ อืม เอาเดี๋ยวมาดูสเม็ดดัมซิ่งครับ จานเสือนะโอ้โหกระบะใหญ่นะคันนี้หนัก ใส่ดินเยอะครับ ดูน่วมลงหมดแล้วนะทางนะ ต้องปูเลยนะนี่นะ นี่ มาเนียนๆเนิบๆครับ เอา เออ เออ โอ้ โอ้ วัน เอา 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 กว่าจะได้หน้าดินแต่ละเที่ยวนะ เออ ดัน ดัน เรียบร้อยครับ ขึ้นสู่รันเวย์เรียบร้อยนะ สับสองครับ นี่ นี่ ป่าชาครับ เสียชาเราเล่นทางนี้นะ เล่นการปากบ่อครับเอารถบริษัทวิ่งคันเดียวครับ คุณปู่วิ่งนะ มาแล้ว นี่แล้วลุง กล้าไหมนี่ กล้าไหม นี่ อย่าไปขึ้นมุมนะ มันชันครับ เอามาดูคุณปู่ลุยมานะ ลุยหนืดมาใกล้ๆครับ ไม่ โอ้ยุบนะ โอ้ เอา มาแล้วครับ แรงจัดเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ เรียบร้อยดีครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยว รอติดตามอัปเดตหน้างานขุดลอกเรานะ ลอกนาครับ เอาหน้าเข้าเลยนะ นี่ ไปแล้วครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ